น้องไปอย่าร้องไห้ลูกไม่เอาลูก
ไม่ดูหน้าตัวเอง
ไม่เอาลูก
มาแบกคน
ลองดูหน้าตัวเอง
ใช่ปะ กูหลับจนตื่นสามตื่นแล้วเดี๋ยวจะหลับอีกรอบแล้ว โอ๊ยโอ๊ย ไม่ใส่อะไรแล้ว
อ้าวไม่ใส่อะไรคือ
ไม่ใส่
เสี่ยวแล้วนะคะก็เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
เปลี่ยนเป็นชุดที่สี่
5 6 7 8
มึงอยู่ไหนกันแล้วอยู่ไหนกันแล้วคะ เหมือนเลย น่ากลัว อะไรอะมอมแมมมา
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็ อยู่ริมชายหาดแล้ว เปลี่ยนชุดใดๆเอ่ยเราก็มาริมชายหาดมากินข้าว เอ่ยใดเอ่ย
ดูแม่ดู
ขอดูเมนูก่อน ขอบคุณค่ะ
ไก่สี่พอไหมเนี่ย
น้องไปอย่าร้องไห้ลูกไม่เอาลูก
ไม่ดูหน้าตัวเอง
ไม่เอาลูก
มาแบกคน
ลองดูหน้าตัวเอง
ทุกคนคือตอนนี้ เราแบ่งเซตกันตอนนี้คือเป็น4-4ใช่ไหมคือยังไงคือสีแรกอะไป
ตั้งแต่บ่ายสอง
ไปเช็คอินอะไปตั้งแต่ตอนไหนพูดเลย
กว่าค่ะ
ตอนนี้
4 โมง 4 โมง 11แล้ว
ตั้งแต่บ่ายสองจน4 โมงตอนนี้ยัง
ใหม่ตอนแก่
เจอ
พวกกูหน่อยกูนั่งพวกมันหลับไปสอง
กูหลับจนตื่นสามตื่นแล้วเดี๋ยวจะหลับอีกรอบแล้ว
แต่เจอกันใหม่ที่นู่นเลยก็ได้กรุงเทพ
ไม่เจอกันกรุงเทพนะลูกนะ
ไม่รอแล้ว
คือมันไปตั้งแต่บ่ายสองตอนนี้4 โมงกว่าแล้วอะ
คนพูดว่าพวกกูแต่งตัวกัน2 ชั่วโมง
น้อยอะ
2 ชั่วโมงทำ
คือตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังจะไปแต่งตัว เป็นแต่งชุดใหม่กันที่พักแล้ว
ชุดใหม่ยัง โอ๊ยโอ๊ย ไม่ใส่อะไรแล้ว
อ้าวไม่ใส่อะไรคือ
ไม่ใส่อะไรแล้ว
เสี่ยวแล้วนะคะ
พอแล้วอ่อม
คือถ้าไม่ใส่อะไรคือเสี่ยวแล้วนะคะ
เสียวเลยจะเสียวไปจบ
ไม่เห็นป้ายมันเลย ทะเลแล้วไหนๆก็เปียกแล้ว เล่นน้ำกัน
เดี๋ยวฉันขอถ่ายรูปก่อนได้ไหม
สวยมากฉันพูดไงอะ
โอ้อา
ถ่ายให้หน่อยได้ไหม
อ้าวเละแล้ว เละเละ
ยัง ก็ต้องหนีบ้าง
คอนดอนแคทเทวาย
สวัสดีทุกคนตอนเนี้ย ก็เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วถ่ายเสร็จอะไรใดๆ
เปลี่ยนเป็นชุดที่สี่
5 6 7 8
ไม่กูเปลี่ยนชุดเดิมแต่กูอาบน้ำเพิ่มเติมแค่นั้นแล้วก็แต่งหน้าใหม่
<laughs> กูกินขนมเพิ่มเติม
ค่ะ
โอเคเนี่ยเราเนี่ยรถมาแล้วเพื่อนยังอยู่ไหนไม่รู้
มึงแพนกล้องลงพุงกูดิ
เราขึ้นไปก่อนไหม หรือยังไง
เละแล้ว
อุ้ยหุ่นดีมากค่ะ
อ่ะเละแล้ว
อ้าว
ลองหัน
หุ่นดิ หุ่น อ่ะ
เละ
เล่นใหญ่อย่าเล่นกับระบบนะ
เละแล้วเละแล้ว สวัสดีทุกคนเราอยู่ไหนกันแล้ว
ที่ที่ไม่ควรอยู่
เราอยู่ที่อะไรก็ไม่รู้ มึงอยู่ไหนกันแล้วอยู่ไหนกันแล้วคะ
ข้าวสาร
ฮะเหมือนเลย อาสิ น่ากลัวมาก อะไรอะมอมแมมมาก
อยู่อีไทวอน
ทุกคนเราอยู่ที่ไหนกันแล้วอ๋อมืดเลยทีนี้ออก
อยู่เกาหลี
อยู่เกาหลี
ร้านอะไรอ่ะ อยู่ฮงแด
เดอะ
ฮงแด
โน
โน
อันยอง
ฮะ
เฮ้ยมึงผู้ชายในร้านนั้นมองพวกเราเต็มหมดเลย
อยู่
ผู้ชายมองกันเต็มหมดเลย
เสียงดังเลย
<laughs> เสียงดังอามือตึบแล้ว
สวัสดีค่ะคนไทย
อุ้ย
สวัสดีค่ะคนไทย
Hello Universe
Hello Universe
<laughs>
อะไรนะ อะไรนะที่แอนโทเนียพูดอะ
I want this อะไรวะ
อะไรวะ
Antonia Post อะไรวะ
โอลา
Hola as
ตาเละตาเละ
เออ
ไม่
อะไร
อุ้ยคืออะไรอ่ะไม่เห็นใครแล้วแล้วนี่
มาไล่แล้วมาไล่แล้ว
แล้วคนแล้วเราจะเห็นใครกันนะในคลิป
ให้ถ่ายค่ะให้คุณผู้ชมถ่ายว่า
ลองนึกภาพตาม
ผู้ชายไปดูค่ะว่าเสียงใคร
เป็นใคร เป็นเมนใครทุกคนเป็นเมนใครก็ต้องจำได
เป็นไม่ใครใช่้ ถูกต้องอุ้ย
มึงวันนี้โรงแรมที่เราพัก
วายไม่วันนี้เรามาเดินดูโครงการของพวกเรากันค่ะ
ใช่
นี่นะคะนี่
อันนี้งานบุญค่ะเราเข้ากินฟรีนะคะ
เรา
สูงเกินไป เลยต้องนั่ง
นี่นะคะคนเตี้ยนะคะ
สบายเลยพอดีอันนี้นั่งแล้ว
พอดีเป๊ะ
เหนื่อยบ้างไหมอ่ะ ไปแล้ว
มันถอยไง
ถอยไปถึงนู่นเลย
หรือตัดจบตั้งแต่ตรงนู้น
ตอนนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะคะซึ่งลืมถ่ายอ่ะกลับแล้ว
กูอ่านตอนที่กูไปซื้อตั๋วอยู่แต่กูไม่ได้อ่านตอนที่ถึงซื้อแล้ว
อ่ะ นี่วันนี้ก็จะเป็น everyday look ของพวกเรานะคะ
น้อยอ่ะ
น้อยอ่ะเราจะกลับแล้วอ่ะ
เอาส้มตำส้มตำไหม เฮ้ยสับปะรดพูดอะไร
เราก็ไปเจอกันที่บนรถไฟเลยนะคะ
ทุกคนคือตอนนี้เรามาซื้อตั๋วรถไฟให้เพื่อนๆ ทั้งหมด8คน ไปกับรถไฟด่วนนะซึ่งตอนนี้เรากำลังรอคนมารับเราไปที่เพื่อนอยู่ โอเค คือ อะไรคะเนี่ย เอาอีกเอาอีกเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ววิ่งแล้ว กูไม่ไปนะคะเหนื่อย
เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง ใจนี่สะดุดรัก
ใช่ทุกคนบ๊ายบายนะเราถึงมักกะสันแล้ว
เราถึงกรุงเทพแล้วเดี๋ยวเราก็จะแยกย้ายกันกลับห้อง
เย้ ใช่ แต่เรากลับยังไง
อ้าวแล้วเรากลับ
เอาเลยแล้ว ทุกคนหาทางออกไม่เจอจ้า เดินไปก่อนเดินไปก่อนเดี๋ยวก็เจอ
ก่อนเดี๋ยวก็
มึงเราไม่คุ้นที่ที่นี่เลย เละ เอ็มอยู่ตรงไหนคะ ไม่เจออยู่ไหน ทุกคนเป็นยังไง
เราหลงทาง
เราหลงทางแล้ว เราจะไม่ได้กลับบ้านแล้วเละแล้ว น่ารักอยู่เลย
คำว่ารัก ไว้ก่อนเก็บรักไว้สักพัก รอจนถึงวันที่หัวใจ เราพร้อมที่จะรัก ก็รู้ว่าเราต่างก็เข้าใจกันแต่ความรักของเราไม่เคยมาถึงพร้อมกัน